โชว์ใหม่ลดมากน้องแป้งผีเสื้อราตรีค่ะ โอ้ชุดใหม่คือสวย
สาวแป้งณัฐธิดาผีเสื้อ
อ้าว อุ้ยรถอ่ะ ฟังไม่ไหวแล้วแม่ผีเสื้อราตรี อุ้ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะเอาสตริงกลับมาทำอีกครั้ง
ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจได้นอนสักที
เอาขึ้นรถแถว
อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน ความรักมันไม่ทน
โอ้ชุดสวยนะชุดน่ารักมาก
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย
โอ้จะชอบชุดนี้แดนเซอร์ชุดสวยน่ารักดี
จีบเอาสายฟ้ามาเสียเป็นสีสันแต่ตามหัวใจจะคืน